ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับ Yamaha NMAX และราคาล่าสุดพร้อมชื่อช่องว่า Bike Club โดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ Bike Club วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทยและทั่วเอเชีย นั่นก็คือ Yamaha NMAX รถจักรยานยนต์อัตโนมัติที่มีดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะโดดเด่นและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่การจราจรคับคั่ง Yamaha NMAX คือทางเลือกที่ลงตัวทั้งในแง่ของความสะดวก ความปลอดภัยและความคุ้มค่าด้านราคา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Yamaha NMAX มาพร้อมรูปทรงสปอร์ตหรูหราชุดไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในยามค่ำคืน พร้อมด้วยไฟท้ายที่ออกแบบอย่างมีสไตล์ เบาะนั่งถูกออกแบบให้กว้างขวาง นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อย่างสบายๆตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกในการพกพาสิ่งของ ระบบกันสะเทือนของ Yamaha NMAX ให้ความนุ่มนวลทั้งในเมืองและทางไกล โช้คหลังแบบคู่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะเจอถนนขรุขระหรือเนินสูงก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ในด้านของเทคโนโลยี Yamaha NMAX ไม่ทำให้ผิดหวังระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังช่วยให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นคง ระบบ Smart Key System ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องใช้กุญแจในการสตาร์ท เพียงพกรีโมทไว้ในกระเป๋าก็สามารถใช้งานรถได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบ Start and Stop System ที่ช่วยประหยัดน้ำมันโดยการดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง และสตาร์ทอีกครั้งเมื่อบิดคันเร่ง อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Yamaha NMAX คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Blue Core ให้แรงบิดที่ดีและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อน เครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการทั้งพลังและความประหยัดในคราวเดียวกัน มาพูดถึงการควบคุมกันบ้างพวงมาลัยและแฮนด์ของ Yamaha NMAX ถูกออกแบบมาให้ขับขี่ได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถควบคุมได้อย่างคล่องตัว มุมเลี้ยวที่กว้างช่วยให้สามารถเลี้ยวในตรอกซอกซอยแคบๆได้สบายๆขับขี่ได้อย่างลื่นไหลโดยไม่ต้องใช้แรงมาก หน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางน้ำมันสถานะไฟและอื่นๆอีกมากมายทุกอย่างดูทันสมัยและเข้าใจง่าย เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย เรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Yamaha NMAX ทำได้ดีมากด้วยระบบ Blue Core และ Start and Stop System ทำให้สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่เรียกได้ว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองอย่างแท้จริง อีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบคือความปลอดภัย ด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยให้เบรกได้มั่นคงในทุกสถานการณ์ และระบบ Traction Control ที่ช่วยป้องกันล้อหลังหมุนฟรีในสภาพถนนลื่น เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ในด้านของราคาขาย Yamaha NMAX รุ่นล่าสุดในประเทศไทยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับสีและโปรโมชั่นของแต่ละร้านจำหน่าย บางช่วงอาจมีโปรพิเศษเช่นฟรีทะเบียนพอ รอเรือ บอ หรือของแถมเพิ่มเติมเช่นหมวกกันน็อกหรือแจ็คเก็ตขี่มอเตอร์ไซค์ หากพูดถึงการดูแลรักษา Yamaha NMAX ก็จัดว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูง ศูนย์บริการ Yamaha มีอยู่ทั่วประเทศอะไหล่หาง่าย และราคาย่อมเยา นอกจากนี้ยังมีชุมชนผู้ใช้ Yamaha NMAX ที่เข้มแข็งในโซเชียลมีเดียทำให้สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเทคนิคการดูแลรถได้อย่างสะดวก สำหรับใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่มีครบทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความประหยัด Yamaha NMAX คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเหมาะสำหรับทั้งวัยรุ่นคนทำงาน หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกในการเดินทาง หลายคนอาจสงสัยว่า Yamaha NMAX กับรุ่นอื่นๆ เช่น Honda พี ซี เอ็กซ์ หรือ Aerox แตกต่างกันอย่างไรจุดเด่นของ NMAX คือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าและความนุ่มนวลในการขับขี่ที่เหนือชั้น ใครที่เคยทดลองขับจะรู้ได้ทันทีถึงความแตกต่าง นอกจากนี้ Yamaha NMAX ยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียชุดแต่งไฟล้อหรือของแต่งภายนอกต่างๆ มีให้เลือกเยอะมากในตลาดอุปกรณ์แต่งรถ มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะชอบแนวเรียบหรู หรือแนวสปอร์ตดุดันก็สามารถแต่งให้ตรงใจได้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องเดินทางในเมืองทุกวัน ต้องการรถที่ขับขี่ง่ายไม่กินน้ำมันและมีดีไซน์ที่โดดเด่น Yamaha NMAX จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง ไบค์คลับหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับ Yamaha NMAX ทั้งด้านรูปลักษณ์สมรรถนะราคาและความคุ้มค่าในการใช้งานหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์และข่าวสารยานยนต์อัปเดตล่าสุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากต้องการเวอร์ชั่นความยาว ห้าพัน คำหรือให้รวมข้อมูลเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ